โอ้ จัดนายอีกแล้วรถลูกพี่ครับ โอ้ท่อไง ท่อขางไม้ต้นเนี่ย เอาตะกี้มันออกดากก็ได้
แม่น
ชื่อเนี่ย ไอ้เห็นงามแต่ว่า
กินหรอกินไข่
มาทาน รถซิ่งไทยแลนด์ครับทางมันบวมครับขอบ แล้วลงไปนี่เรียบร้อยเลย ดินบ่ขึ้นครับ เครื่องรอครับฟังนั่น ไปเอารถเกตมาลากครับ จะเป็นยังไงครับหนางาน เดี๋ยวติดตามสถานการณ์ไปพร้อมๆกันนะครับผม เดี๋ยวพี่หนุ่ยไปเอาสลิงอยู่ นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ อันนี้ลบรถซาลีแก้มั่นครับ ลบรถซาลีแก้มั่น รถซาลีไอ้ติดเพราะซาลีครับ หกล้อห้องรถหนักนี่ติดก่อนเลยนะครับดินบ่ขึ้น
เอาแล้วเอาแล้วมา
พี่ว่าเฮ็ดเส้นกูแล้วแซงคิ้วกุยยังเขาอีกแล้ว
ขึ้นได้กูเขาบ้านแล้วแล้วต้นแล้ว เหี้ยแค่อยู่นี่หลายดีกว่าคุณต้นนึงไหม ฮะ เอ๊ะคำแท้
โอ้
ฟ้าค้างเนี่ย
ฮะ
เปิดฟ้าค้างน่ะ
โอ้
โอ้ยบ่อย่างเด้อครับ
เปิดฟ้าค้างขึ้นเลย
เปิดปลาขางดำเลยครับเสียเพิ่นให้ดับมา โอ้เปิด ดำเด้อ โอ้ยมันบุอย่างผมอย่างให้เขาเนี่ย
จะเปิดทางได้เปิดทาง
ดำเลยยก
เพราะมันมีรถแต่นี่อยู่
ยกดำเลย
ดำถึงจะขึ้นสุดเด้อ
พี่ตู้นี่คือ สร้างการอย่างเดียว <laughs> เย็นเป็นตะยันได้รถเอียงเทเลอยู่
ยังมันได้ดอกแต่ว่าดิน
อ๋อ โอ้ดำออกเบิดเลย
เอาดำลง
เอาลงเอาลงมันจะเปิดทางอีก มีกันนักไม่ได้เลยซ้ำนี่รถมันออกตัวก็ได้ รอบมันคือดูแล้ว
อืม ดินลงฟังเดียวครับ
เอาบืนมันด้วย
แรงไหมโอ้ เกิดอยู่เว้ย โอ้ บาด
เดินมาเมื่อเรายกดำเดินเลย ล้อล้อหนาลง
เกือบขึ้น
ล้อล้อหนามันนั่นลงแห้ง
ดับแล้วมันยัง
เปิดทางเปิดทางแม่ง
อืม เอา เหลืออีกวิธีครับ เปิดฝาค้าง สลักล็อกสองอันนะครับหน้าหลัง ครับ นี่
ดำ อาลาด้วยเหรอ
เอา เดี๋ยวรอไปหยุดแล้วขึ้นดำยักหน่อยครับ เบาฟังนี่แล้วกันนะจะขึ้นอยู่แล้วพอแล้ว เดี๋ยวนี้มันจมล้อหนาครับ <laughs> ล้อฐานผมมีกำลังชุดกระชากครับจมลงเกือบมิดล้อแล้วครับล้อหนา
ไป
เอา
ไปทางนี้ ลง
โอเค
เดี๋ยวหน่อยมันไม่ ลงได้กันไปรถซ้ำ
เอา ลองเบิ่งอีกสักตังครับ มันต้องวัดกันที่ฝีมือครับของแบบนี้เอา โอ้ โห สุดยอดรอดไปได้ แน่นอนนะ อ่า นี่ครับ เบิ่งลองร้อยครับผม
โยกไปโยกไป